นิทานเรื่อง มณีคำตำนานรักกินรี ณ หมู่บ้านเล็กๆริมป่าไผ่ ชายหนุ่มชื่อ ขจร เป็นชาวบ้านที่มีจิตใจดี เขาอาศัยอยู่ตามลำพัง วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินหาตัดไม้ไผ่ เขาได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะดังขึ้นจากป่า เสียงนั้นราวกับเสียงแห่งสวรรค์ เขาตามเสียงนั้นไปจนพบกลุ่มกินรีกำลังเล่นน้ำอยู่ในบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่เห็นกินรี ขจรตะลึงในความงาม โดยเฉพาะกินรีที่มีนามว่ามณีคำ นางมีใบหน้าอ่อนหวาน และแววตาที่อบอุ่น แต่เมื่อกินรีรู้ตัวว่ามีคนแอบมอง พวกเธอรีบโผบินขึ้นสวรรค์ มณีคำบินตามไปไม่ได้ เพราะผ้าคลุมปีกของนางหล่นอยู่ใกล้ตัวขจร ขจรเก็บผ้าคลุมปีกไว้ และวันต่อมาเขาก็พบมณีคำซ่อนตัวอยู่ในป่า นางร้องไห้ด้วยความเศร้า ขจร อย่ากลัวเลย ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงอยู่ในป่านี้เพียงลำพัง มณีคำ น้ำตาคลอ ข้า ข้าเป็นกินรีจากสวรรค์ แต่ตอนนี้ข้าบินกลับไม่ได้ ผ้าคลุมปีกของข้าหายไป ขจร ผ้าคลุมนั่นหรือ ข้าเก็บไว้รอเจ้ามาตามหา ข้าคืนให้เจ้าได้ แต่เจ้าจะปลอดภัยหรือหากกลับไปสวรรค์ตอนนี้ มณีคำ นิ่งเงียบ ข้ายังไม่อยากกลับ ข้าอยากรู้ว่าชีวิตบนโลกมนุษย์เป็นเช่นไร ขจรจึงพามณีคำกลับไปที่บ้าน เขาเลี้ยงดูนางด้วยอาหารและน้ำใจอย่างอ่อนโยน มณีคำเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในหมู่บ้าน นางช่วยขจรทำงานในสวน และสอนขจรร้องเพลงไพเราะที่เธอนำมาจากสวรรค์ คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งดูดาวด้วยกัน ขจรรู้สึกว่าหัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ขจร มณีคำเจ้าเคยคิดถึงบ้านบนสวรรค์หรือไม่ มณีคำ คิดสิข้าคิดถึงครอบครัว แต่ทุกครั้งที่ข้ามองดูดาว ข้าก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ มันมีความสุข ข้ารู้สึกว่าที่นี่คือบ้านอีกแห่งหนึ่ง ขจร ข้าดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่หากวันหนึ่งเจ้าต้องกลับไป ข้าจะ เขาชะงัก มณีคำ ยิ้มบางๆ เจ้าจะเสียใจหรือขจร ขจร ข้าจะคิดถึงเจ้าทุกวัน มณีคำมองขจรด้วยความอ่อนโยน ใจของนางเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลายเดือนผ่านไป มณีคำได้เรียนรู้ถึงความเรียบง่ายและความอบอุ่นของชีวิตมนุษย์ นางเริ่มหลงรักขจร ทั้งความใจดี ความอดทน และการดูแลที่เต็มไปด้วยความใส่ใจ วันหนึ่ง ขณะที่มณีคำกำลังเก็บดอกไม้ ขจรเข้ามาหานางพร้อมดอกไม้ช่อหนึ่ง ขจร มณีคำข้ารู้ว่าข้าเป็นเพียงชายบ้านบ้าน แต่ข้าอยากถามเจ้า หากเจ้าเลือกได้เจ้าจะอยู่ที่นี่กับข้าไหม มณีคำ ยิ้มด้วยน้ำตา ข้าก็ไม่เคยคิดจะจากไปแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่า โลกมนุษย์งดงามกว่าสวรรค์เสียอีก ทั้งสองมองตากัน และตั้งแต่นั้นมา ความรักของพวกเขาก็แน่นแฟ้นขึ้น ขจรและมณีคำตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันในหมู่บ้าน พวกเขาทำให้ป่าไผ่แห่งนี้เต็มไปด้วยความสุข และเสียงเพลงของมณีคำก็กลายเป็นเสียงแห่งความสุขที่ช่วยเติมเต็มหัวใจของผู้คนในหมู่บ้านอีกด้วย ข้อคิด ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือที่มา แต่วัดกันที่ความใส่ใจและความรู้สึกที่มีให้กันอย่างแท้จริง